เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นภาษาไทยว่าจอบหมุนนะครับ จอบหมุนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจอบมันหมุนได้ไงนะครับ แต่ภาษาอังกฤษก็เป็นโรตารี่นะครับบางทีเราก็จะเรียกให้เต็มยศหน่อยก็คือ rotary tillage คำว่าโรตารี่ก็คือมันหมุนเหมือนกันครับหมุนนะครับมันเป็นเมื่อหมุนสำหรับแทรกเตอร์นะครับ ก็เป็นเครื่องมือเตรียมดินประเภทที่สับให้ป่นนะครับ จริงๆแล้วสามารถใช้ได้ทั้งนาแห้ง แล้วก็ นาเปียกนะครับ แต่วันนี้เราจะสาธิตบนนาแห้งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการสาธิตในนาเปียก เครื่องมือพวกนี้ที่เป็นโรตารี่นี่ก็จะต้องใช้ ต้น การหมุนจากเพลา PTO นะครับ ก็คือใช้เพลา PTO ตัวนี้นะครับ ต่อจากแทรกเตอร์ นะครับ เข้ามาผ่านยอยตัวนี้เข้ามาที่ gearbox ตัวนี้นะครับ จากนั้น gearbox ก็จะส่งกำลังมาด้านข้าง ตรงนี้จะมีโซ่นะครับ หมุน อย่างนี้ครับ จากโซ่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราก้มลงมาด้านล่าง จะมองเห็นมีเพลาต่อ จะหมุนเพลาตัวนี้ เพลาตัวนี้นะครับไอสิ่งที่มาของการที่เราเรียกว่าเป็นจอบหมุนนะครับ ตรงนี้นะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับ ก็ดึงอันตรงนี้ก็เป็นใบมีดจะเรียงนะครับ ถ้าท่านมองดูดี มันจะเรียงเป็นเกลียวนะครับ ไม่เป็นเหมือนหน้าตาเดียวกัน มันจะเรียงเป็นเกลียวแค่ตาสับปะรด หมุนไปเพื่อให้ไม่ให้มันใช้แรงมากเกินไป เมื่อมันหมุนก็จะตีดินนะครับ ใบพวกนี้ จะมีทั้งเป็นแบบที่อย่างนี้เราเรียกว่าเป็น L type นะครับ L type ก็ใช้สับ นะครับ ฟันแข็งๆ มี C type มี L ผสม C นะครับสำหรับ ดินแต่ละประเภทนะครับ เช่นมีวัชพืชพันธุ์อาจจะต้องใช้เป็น C type อะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็น L type นะครับ ก็ต้องอันนี้ก็จะตีดินตีละเอียดนะครับ การละเอียดของรถของเครื่องพวกนี้นะครับ จะมี 2 อย่างคือ เรา ปกติแล้วเพลาโรตารี่เพลา PTO ก็จะหมุนประมาณ 540 โดยทั่วไปรอบต่อนาที นะครับ บางรุ่นอาจจะหมุนได้ถึง1,000เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะปรับให้ดินละเอียดหรือว่าดินหยาบ เรามีวิธีการทำสองอย่างคือ ถ้าอยากให้มันละเอียดก็วิ่งรถช้าๆ กับสอง ถ้าอยากให้มันละเอียด บางทีเราก็ปิดฝาตรงนี้ไว้ นะครับ ดินมันก็จะตีอยู่ข้างในคลุกอยู่ข้างในกระแทกกับฝา มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ เราอยากให้มันหยาบ เราก็วิ่งไวๆเปิดฝาขึ้น นะครับ มีการปรับตรงนี้ เราสามารถปรับหยาบปรับละเอียดได้ตรงนี้ครับ เราเรียกตรงนี้ว่าโรตารี่ เราวัดระยะกันเป็นความยาวเป็นเมตรนะครับ อันนี้ขนาดเมตร50เซน นะครับพอติดเครื่อง ใส่เกียร์เดินหน้าเลือกเกียร์ให้เหมาะสม ใช้เพลา PTO ปั่นเพลา PTO หมุนนะครับจอบหมุนก็ทำงานตีดินครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันทำงานยังไงครับ สัญญาหมุน ครับต่อไปเป็นเต็มที่ครับ ยาเหมือนเดิมนะในครึ่งทางจอด
นะ ยาครับ